ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะคะหนึ่งในทีมที่มีการปรับทัพเสริมทีมได้ยอดเยี่ยมแล้วก็ถูกใจแฟนๆเนี่ยตูนเชื่อเลยค่ะหนึ่งในนั้นต้องเป็น LA Lakers
แต่สิ่งที่อยากให้เพื่อนๆจับตาดูมากที่สุดนะครับนั่นคือการใช้งานในส่วนของตำแหน่ง point guard ระหว่าง D'Angelo Russell กับเกฟวินเซนต์เนี่ยแหละครับ
It was knocked away. Beautiful play by Walker. 2-on-1 LeBron. Hold on. Here he comes. James puts in his 19th point and with authority, flying inside.
โค้ดลดราคาในเดือนสิงหาคมคือ HS Mania 8 ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อใน Line Official หรือเว็บไซต์ สินค้าราคาปกติลด 10% สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วได้สิทธิ์จับรางวัลฟรีทุกเดือน ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะคะหนึ่งในทีมที่มีการปรับทัพเสริมทีมได้ยอดเยี่ยมแล้วก็ถูกใจแฟนๆเนี่ยตูนเชื่อเลยค่ะหนึ่งในนั้นต้องเป็น LA Lakers พวกเราได้สรุปงานของเขาเนี่ยให้เพื่อนๆฟังก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ และการใช้งานของนักกีฬาแต่ละคนในฤดูกาลที่จะถึงนี้ แต่ก่อนอื่นค่ะ เราไปดูสิ่งที่พวกเขาทำมาจนถึงตอนนี้กันก่อนเลยค่ะ พวกเขา draft เอาตัว Jaren Hood Schifino ใน draft อันดับที่ 17 การ์ดสูง 6 ฟุต 4 นิ้วหรือ 193 เซนติเมตร คนนี้เด่นในการเล่น pick and roll นะคะ ยิงระยะกลางแล้วก็เกมรับตามประกบคู่แข่งทีมตรงข้ามได้ดีเลยค่ะ draft Maxwell Lewis ใน draft รอบ 2 อันดับที่ 40 small forward สูง 6 ฟุต 7 นิ้วหรือ 201 เซนติเมตร ตกลงสัญญา 3 ปี 33 ล้านเหรียญกับเกฟวินเซนต์ใช้ mid level exception ตกลงสัญญา 1 ปี 4.5 ล้านเหรียญกับ Taurean Prince ใช้ biannual exception ตกลงสัญญาขั้นต่ำ 2 ปี 4.6 ล้านเหรียญ ปีที่ 2 มี player option กับ Cam Reddish ตกลงสัญญาขั้นต่ำ 2 ปี 4.6 ล้านเหรียญ ปีที่ 2 มี player option กับ Jaxson Hayes ตกลงสัญญา 3 ปี 51 ล้านเหรียญเก็บรุยฮัชิมุระอยู่กับทีมต่อไป ตกลงสัญญา 4 ปี 53.8 ล้านเหรียญ ปีสุดท้ายมี player option กับ Austin Reaves ตกลงสัญญา 2 ปี 36 ล้านเหรียญ ปีที่ 2 มี player option กับ D'Angelo Russell ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยค่ะ LA Lakers active มากๆ มีการปรับทัพเสริมทีมเยอะมากๆ พวกเขาจะมีการใช้งานผู้เล่นอย่างไรค่ะ และทีมจะมีแผนเดินหน้าต่อไปอย่างไรคะมิเน่
ในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆแฟนบาสน่าจะคิดไม่ต่างกันว่า LA Lakers เนี่ยทำงานของพวกเขาได้ดีเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการเสริมผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาสู่ทีมนะครับรวมถึงการเก็บผู้เล่นดีๆหลักๆของทีมเอาไว้ปล่อยตัวผู้เล่นที่ผลงานภาพรวมไม่ค่อยดีไม่ค่อยลงตัวกับทีมออกไปทำให้ตอนนี้เนี่ยมีผู้เล่นทั้งหมด 13 คนนะครับใน roster ของพวกเขาที่พร้อมจะลุยกับ Anthony Davis และก็ lebron เจมส์ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ เรามาดูหน้าตากองทัพ Lakers ณเวลานี้กันสักหน่อยนะครับ เริ่มมาที่ตัวจริงกันก่อนเลยคู่ backcourt 2การ์ดเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นั่นคือดีแอนเจโล รัสเซลกับ austin reaves ในส่วนของ frontcourt นะครับก็รุยฮาชิมุระกับ lebron เจมส์แล้วก็มี anthony davis เป็นเซนเตอร์ ในส่วนของสำรอง backcourt นะครับก็มีอย่างเกฟวินเซนต์มีแม็กซ์คริสตี้แล้วก็มี rookie จาเลนฮูดชิฟิโนในส่วนของแม็กซ์เวลลูอิสเนี่ยสามารถยืนได้ทั้งปีกและก็การ์ดนะครับในส่วนของสำรอง frontcourt นะครับก็มีอย่างทอร์เรนส์พรินซ์มีแคมเรดิชมีจาเรตแวนเดอร์บิลแล้วก็แจ็คสันเฮครับสำหรับการใช้งานผู้เล่นของ LA Lakers ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยส่วนตัวแอดมินมองว่าตัวของ anthony davis กับ lebron เจมส์เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นหัวใจของทั้งทีมต่อไปนะครับเราเห็นในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างชัดเจน ยามใดก็ตามที่ทีม LA Lakers มี 2 คนนี้อยู่ในสนามเนี่ยพวกเขาสามารถต่อกรได้กับทุกทีมเลยจริงๆ มีโอกาสตะลุยไปจนถึงนัดชิงสายเฉยเลยนะครับเพียงแต่ว่าองค์ประกอบในภาพรวมเนี่ยเป็นรองเดนเวอร์นักเก็ตทำให้พวกเขาเนี่ยโดนกวาดซีรีส์เรียบ แต่ในครั้งนี้เนี่ยพวกเขากลับมาได้ดีมากๆเลยนะครับดังนั้นส่วนตัวแอดมินจึงเชื่อเหลือเกินว่าในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้เนี่ยหัวใจหลักของ LA Lakers ก็คือการถนอมสภาพร่างกายของ 2 คนนี้เอาไว้ ดังนั้นจำนวนนาทีในการลงสนามเฉลี่ยของเขาทั้ง 2 คนเนี่ยไม่ควรจะเกิน 34 นาทีนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาตัวของ lebron เจมส์เนี่ยลงสนามเฉลี่ยกว่า 35.5 นาทีต่อเกม เขาต้องลดจำนวนนี้ลงมานะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะไปกระทบสภาพร่างกายของ lebron เจมส์ที่มีอายุมากขึ้น ตัวของ lebron เจมส์เนี่ยพลาดการลงสนามอย่างน้อยนะครับ 26 เกม 4 ใน 5 ฤดูกาลหลังสุด ในขณะที่ anthony davis เนี่ยพลาดการลงสนามอย่างน้อย 26 เกม 3 ใน 4 ฤดูกาลหลังสุด เขาทั้ง 2 คนเนี่ยถือว่าเป็นความจำเป็นเหลือเกินของ LA Lakers นะครับ ถ้าเกิดยังคงมีอาการบาดเจ็บเล่นงานแบบนี้ต่อไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้นี่แหละจะเป็นสิ่งที่ขวางความสำเร็จของพวกเขา ในส่วนของ austin reaves เนี่ยที่ไปไปมาๆในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเขากลายเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดเป็นอันดับ 3 นะครับรองจาก lebron เจมส์แล้วก็ anthony davis ตัวของ austin reaves เนี่ยดีวันดีคืนจริงๆนะครับการเล่นเนี่ยเต็มไปด้วยการเล่นที่มั่นใจไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการพยายามตั้งใจในการเล่นเกมรับ แต่เพื่อนๆก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง แต่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้เนี่ย austin reaves จะต้องไปเสริมความแข็งแกร่งของตัวเองอย่างแน่นอน เพราะว่าเขารู้ดีนะครับว่าเขาจะต้องเจอกับฤดูกาลที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ตัวของ austin reaves เนี่ยจะต้องเริ่มตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ตัวของเขาเนี่ยยังไม่ใช่ตัวหลักตอนนี้ austin reaves เนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของ LA Lakers และเวลานี้เขาก็ไปเสริมประสบการณ์นะครับในศึกบาสชิงแชมป์โลกไปสู้ศึก FIBA World Cup เนี่ยแหละครับเราน่าจะได้เห็นผลงานที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนของ austin reaves จึงเชื่อเหลือเกินว่าตัวของเขาในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยน่าจะมีค่าเฉลี่ยในการลงสนามเพิ่มขึ้นนะครับน่าจะมาอยู่แตะระดับ 30-32 นาทีต่อเกม ในขณะที่รุยฮาชิมุระเนี่ยก็น่าจะมีบทบาทในการเล่นลักษณะคล้ายๆกันในช่วงเพลย์ออฟเขาน่าจะมีโอกาสได้ลงสนามเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน เข้ามาเสริมในการ rebound นะครับการยิง 3 คะแนนตามจังหวะที่สมควร มาช่วยทีมป้องกันวงในนะครับช่วยชนช่วย set screen นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่รุยฮาชิมุระเนี่ยเขาทำให้กับ LA Lakers ในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่สิ่งที่อยากให้เพื่อนๆจับตาดูมากที่สุดนะครับนั่นคือการใช้งานในส่วนของตำแหน่ง point guard ระหว่าง D'Angelo Russell กับเกฟวินเซนต์เนี่ยแหละครับทั้งสองคนนี้เนี่ยน่าจะมีจำนวนนาทีในการลงสนามพอๆกันเลยนะครับน่าจะมีโอกาสบทเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริง แต่ที่ตัวของแอดมินเนี่ยเลือกเอา D'Angelo Russell ขึ้นมาเป็นตัวจริงใน line-up ชุดนี้เนี่ยนะครับนั่นเป็นเพราะว่าในแง่ของเรื่องการเงิน และก็แง่ของเรื่องของมูลค่าในการเทรดของ D'Angelo Russell เนี่ยแหละครับที่ทาง LA Lakers เนี่ยก็ควรจะต้องรักษามาตรฐานการลงสนามของตัวเขาเอาไว้ ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยตั้งใจที่จะมีการเทรด D'Angelo Russell ก่อนเส้นตายการเทรดกลางฤดูกาลปีหน้า ถ้าเกิดไม่ให้โอกาสในการลงสนามของตัวเขาสร้างผลงานนะครับสร้างมูลค่าในการเทรด พอจะเทรดจริงๆนะอาจจะไม่มีทีมไหนให้ความสนใจก็เป็นไปได้ ข้อดีของ D'Angelo Russell มีอยู่อย่างนึงนะครับนั่นคือการเล่นเกมบุกไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการข้ามรวมถึงการสร้างจังหวะให้กับเพื่อน เขาสามารถลงมาช่วยทีมทำแต้มนะครับในจังหวะที่ lebron เจมส์หรือว่า anthony davis ออกไปเบรกออกไปพักหรือเจอปัญหาการฟาวล์ได้ สามารถครองบอลสร้างจังหวะให้กับเพื่อนต่อเนื่องได้ตลอดเวลาเลยนะครับนี่คือข้อดี ในขณะที่เกฟวินเซนต์นะครับข้อหนึ่งเลยที่เหนือกว่า D'Angelo Russell อย่างเห็นได้ชัดนั่นคือการเล่นเกมรับ การเล่นเกมรับของเกฟวินเซนต์เนี่ยถูกบ่มเพาะมาจาก Heat Culture นะครับมีความทุ่มเทมีความตั้งใจสู้ตายทุกนาทีครับมีการเล่นลักษณะที่เรียกว่า 3 and D นะครับช่วยยิง 3 คะแนนช่วยป้องกันวงนอก แม้ว่าในช่วงเพลย์ออฟที่ผ่านมานี้เนี่ยการยิง 3 คะแนนของตัวเกฟวินเซนต์จะตกลงไปก็ตาม แต่ก็ถือว่าในภาพรวมเกฟวินเซนต์เนี่ยน่าจะเข้ามามีการเล่นที่ลงตัวกับ anthony davis และก็ lebron เจมส์ได้อย่างแน่นอน แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ถือบอลเยอะอย่าง D'Angelo Russell นะครับไม่สามารถทำแต้มได้สูงส่งอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดจังหวะไหนที่ฮอตฮอตขึ้นมาเนี่ยก็เอาเกฟวินเซนต์ไม่อยู่เหมือนกัน เขาน่าจะเล่นเป็นแบบรอจังหวะการส่งของ lebron เจมส์นะครับแล้วก็ช่วยยิง 3 คะแนน คอยลากบอลสร้างจังหวะให้กับเพื่อนบางจังหวะนะครับตามโอกาสที่สมควร ทุกอย่างเนี่ยเชื่อว่าเกฟวินเซนต์สามารถปรับตัวได้ และที่เหลือเนี่ยก็เป็นเน้นเกมรับนะครับคอยเสริมงานให้กับ austin reaves ดังนั้นจึงเชื่อเหลือเกินว่าดาวินแฮมเนี่ยจะต้องรอจน training camp เปิดนะครับแล้วก็มาดูหน้างานกันจริงๆเลยละครับว่าเกฟวินเซนต์กับ D'Angelo Russell เนี่ยเหมาะในการใช้งานแบบไหน เราอาจจะได้เห็น D'Angelo Russell เนี่ยลงเป็นตัวจริงก็ตาม แต่ในช่วงปิดเกมในช่วงท้ายเกมเนี่ยเราอาจจะได้เห็นเกฟวินเซนต์ยืนเป็นตัวจริงก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าการเล่นเกมรับของเกฟวินเซนต์เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีเป็นจุดดี ถ้าเกิดเอาตัว D'Angelo Russell ลงมาเนี่ยอาจจะเป็นบ่อน้ำมันนะครับให้ทีมตรงข้ามโจมตีได้ ดังนั้นจึงเชื่อเหลือเกินว่า 2 คนนี้เนี่ยน่าจะมีจำนวนนาทีในการลงสนามพอๆกันบทเบียดกันมากๆเลย อยู่ที่ประมาณ 24-28 นาทีต่อเกมเนี่ยแหละครับในส่วนของสำรอง frontcourt นะครับจุดนี้เนี่ยถือว่าทั้งทีมค่อนข้างแน่นมากๆ นอกจาก lebron เจมส์แล้วก็ anthony davis เนี่ยพวกเขายังมีอย่างทอร์เรนส์พรินซ์ยังมีอย่างจาเรตแวนเดอร์บิลนะครับที่ควรค่าในการลงสนามไม่ต่ำกว่า 20 นาทีต่อเกม และแม้ว่าล่าสุดทางทีมจะเปิดเผยมานะครับว่าพวกเขาเนี่ยเชื่อมือและก็เชื่อมั่นศักยภาพในการเล่นของแจ็คสันเฮว่ามีดีพอนะครับที่จะเป็นตัวจริง แล้วก็ลงสนามต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมไปกับ anthony davis และก็ lebron เจมส์แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย LA Lakers ที่ยังคงเลือกใช้ anthony davis เป็นเซนเตอร์นะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่า LA Lakers เนี่ยเขาเลือกใช้เซนเตอร์ธรรมชาติตัวจริงปุ๊บเนี่ยแล้วขยับเอา anthony davis มาเป็น power forward นั่นหมายความว่า lebron เจมส์ รุยฮาชิมุระรวมถึงจาเรตแวนเดอร์บิลแบบนี้เนี่ยก็จะต้องไปเล่นเป็นตำแหน่ง small forward มากขึ้นนะครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไม่ส่งผลดีให้กับ lebron เจมส์ที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆที่ต้องไปตามปีกตัวเล็กทีมตรงข้ามนะครับที่มีความเร็วมีความปราดเปรียว สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่พวกเขาเนี่ยพิจารณามาโดยตลอดถึงเลือกเอา anthony davis ไปยืนเป็นเซนเตอร์ดังนั้นในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดพวกเขาตัดสินใจที่จะใช้แจ็คสันเฮเป็นเซนเตอร์นะครับหรือว่าจะมีเซนเตอร์สำรองธรรมชาติเข้ามาเพิ่มเข้ามาอีกในอนาคตแล้วเอาขยับเอา anthony davis เนี่ยไปเป็น power forward พวกเขาก็ต้องระวังในจุดของ lebron เจมส์เรื่องนี้ด้วยพอพูดถึงตำแหน่งเซนเตอร์สำรองนะครับที่พวกเขาตั้งใจที่จะเอาเข้ามาเสริม anthony davis และก็แจ็คสันเฮณตอนนี้เนี่ยในตลาดฟรีเอเจนต์ที่น่าสนใจที่สุดยังไงก็คือคริสเตียนวูดตัวของคริสเตียนวูดเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาอีกคนหนึ่งเลยนะครับว่าถ้าเกิดเข้ามาปุ๊บอยู่กับ LA Lakers เนี่ยน่าจะลงตัวมากๆเลยเพราะว่าตัวเขาสามารถยิง 3 คะแนนได้ สามารถดึงตัวประกบทีมตรงข้ามตัวใหญ่ๆนะครับเปิดโซนให้ทั้ง anthony davis ให้ทั้ง lebron เจมส์เนี่ยโจมตีวงในแต่ปัญหาหลักอยู่อย่างหนึ่งของคริสเตียนวูดเนี่ยคือการเล่นเกมรับที่ไม่ดีเลยของตัวเขาเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับถ้าเกิดต้องเจอกับเดนเวอร์นักเก็ตอีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่มีนิโคลาโยคิชที่สุดยอดเหลือเกินถ้าเกิดเจอกับคริสเตียนวูดแบบนี้เนี่ยเหมือนเป็นขนมกรุบๆให้เขาเคี้ยวสบายๆเลยนะครับนี่คือปัญหาอย่างแท้จริง ดังนั้นในจุดนี้เนี่ยก็ทำให้ LA Lakers เนี่ยก็ต้องชั่งน้ำหนักดีๆนะครับทางเลือกของพวกเขาเนี่ยก็ยังคงมีอีกไม่ว่าจะเป็นอย่างมิสแบ็กมิยอมโบนะครับหรือว่าจะเป็นทริสเตนทอมสันสามารถเซ็นสัญญาต่อกับเวนเยลแกเบรียลได้นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละคือสิ่งที่ฝ่ายบริหารของ Lakers จะต้องพิจารณาและที่พอจะมีโอกาสในการลงสนามเพิ่มเติมขึ้นมานะครับจากในฤดูกาลก่อนหน้านี้ก็คือแม็กซ์คริสตี้เนี่ยแหละครับนักกีฬาที่กำลังจะขึ้นปี 2 ในช่วงการแข่งขันซัมเมอร์ลีกที่ผ่านมานี้เนี่ยถือว่าผลงานของแม็กซ์คริสตี้เนี่ยน่าประทับใจมากๆเลยนะครับเขามีค่าเฉลี่ยในการเล่น 18.8 แต้ม 5.3 rebound แล้วก็ 4 แอสซิสต์มีการยิง 3 คะแนนสูงถึง 60% เลยนะครับการยิงลูกโทษระดับ 95% ในท้ายที่สุดเขาติด All Summer League ทีม 2 ด้วยนะครับนี่คือผลงานที่ประทับใจเหลือเกินโดยเฉพาะไฮไลท์ที่สุดยอดมากๆเลยนะครับจังหวะที่เจอกับ Golden State Warrior เขาลุยเข้าไปยัดห่วงด้วยขวาอย่างหนักมากๆเลยนะครับหลังจากจบเกมเจ้าตัวบอกเลยว่านี่คือการยัดห่วงที่ดีที่สุดในชีวิตการเล่นบาสของตัวเขาจังหวะที่เขาได้ยิงลูกโทษนะครับบางจังหวะเนี่ยแฟนๆในสนามต่างก็ตะโกน MVP MVP ให้กับตัวเขาเขาได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่ามีความรู้สึกเหมือนเป็น austin reaves เลยก็พูดแบบขำๆสนุกๆกับนักข่าวเนี่ยแหละครับดังนั้นในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้เนี่ยถ้าตัวของแม็กซ์คริสตี้ยังคงพัฒนาการเล่นของตัวเองได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับเสริมความแข็งแกร่งของร่างกายที่เราเห็นในช่วงซัมเมอร์ลีกที่ดูกำยำมากขึ้นเยอะเลยนะครับมีความปราดเปรียวถ้าเกิดเขายังคงทำได้แบบนี้เนี่ยก็น่าจะกลายเป็นปัจจัย X คล้ายๆกับ austin reaves ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันทำให้พวกเราเนี่ยอาจจะได้เห็นแม็กซ์คริสตี้นะครับกับแคมริดดิชสองคนนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสในการเล่นมีบทบาทในการลงสนามนะครับเป็นคนที่ 8 เป็นคนที่ 9 หรือว่าเป็นคนที่ 10 ของ Lakers roster ชุดนี้ และสุดท้ายนะครับ2 rookie ของทีมอย่างจาเลนฮูดชิฟิโนแล้วก็แม็กซ์เวลล์รูวิสสองคนนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ได้อยู่ใน rotation หลักของทั้งทีม LA Lakers เขาทั้งสองคนยังคงต้องการการพัฒนาของตัวเองอย่างต่อเนื่องมากๆเลยนะครับแต่ในส่วนของจาเลนฮูดชิฟิโนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ลงสนามบ้างนะครับถ้าเกิดเกมดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างขาดไม่ว่าจะเป็นการชนะขาดหรือว่าแพ้ขาดก็ตามถ้าเกิดเกมที่สูสีม มากๆอยู่เนี่ยยังไงจาเรนฮูดชิฟิโนก็ไม่มีโอกาสลงสนามอย่างแน่นอน แต่ในส่วนของ draft รอบ 2 อย่างแม็กซ์เวลล์ลูอิสเนี่ยนะครับน่าจะยังไม่มีโอกาสใน NBA ครับเขาน่าจะต้องลงไปพัฒนาศักยภาพในการเล่นของตัวเองใน G League ก่อนเป็น South Bay Lakers หากผลงานโดดเด่นเข้าตาเนี่ยนะครับจึงจะมีโอกาสต่อไปในอนาคต เหล่านี้เนี่ยคือบทบาทและก็หน้าที่ต่างๆนะครับจำนวนนาทีในการลงสนาม การใช้งานของ LA Lakers กองทัพในฤดูกาล 2023-2024 ที่จะถึงนี้ครับ
ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะหากพวกเขาเนี่ยไม่เจอปัญหาอาการบาดเจ็บตูนเชื่อเหลือเกินเลยค่ะว่า LA Lakers เนี่ยมีโอกาสไปถึงฝัน NBA Finals อาจจะไกลไปถึงแชมป์เลยก็ได้นะคะ และนี่ค่ะคือความลงตัวก่อนเปิดฤดูกาลนะคะที่แฟนๆ LA Lakers เนี่ยโหยหามานานแสนนานเลยจริงๆค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างสำหรับ LA Lakers ในฤดูกาล 2024 ที่จะถึงนี้ คิดว่าพวกเขาจะไปไกลได้แค่ไหนจะไปถึงแชมป์ไหมคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สุกๆ อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ G-Day ของพวกเรา 23 mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แชมป์
ดูมีพลังอย่างเลยนะ เวลาทำเลเกอร์เนี่ย
แชมป์